ไม่แกะดูหน่อยเหรอ
นี่เธอมาที่นี่ไงอะ
ก็ ถามโง่ๆเขาขับรถมาดิ
ตอนรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่
ก็ฉันฉลาดไง แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ด้วยนะ คนฉลาดอย่างฉันเนี่ยอยากรู้อะไรก็รู้ได้ทุกเรื่องนั่นแหละ จะไปไหนอะคุยกันก่อนดิ กล่องนั้นไม่แกะเหรอ ฉันตั้งใจเลือกให้เลยนะ น่าจะเหมาะกับน้ำหน้าอย่างเธอดิ
นี่ของเธอเหรอ
ใช่ ฉันส่งมาให้เธอเองอะ
ฉันก็เอาไปเลยฉันไม่เอา
เนี่ย จืดจืดชืดชืด เหมาะกับเธอดี เอาไปสิ จะได้ตั้งหน้าลง
เธอซื้อพวงหรีดมาให้ฉันทำไมอ่ะ
ก็เมื่อคืนน่ะ ฉันอยู่กับกัส กัสบอกว่าเธอโทรมาบอกว่าไม่สบายไง แต่ว่าเสียใจด้วยนะ เขามาดูใจไม่ได้อ่ะ ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะตายแล้ว ก็เลยส่งพวงหรีดมาให้
เก็บพวงหรีดนะ เอาไปไว้ใช้ที่งานของเธอเอง แล้วก็ออกไป เอาของเธอออกไป
นี่ อย่ามาคิดนะ ว่าทำงี้กับฉันได้อะมีมือคนเดียวเหรอ ฉันก็มีมือ มือหนักด้วย
หยุด ออกไป ต่างคนต่างอยู่เข้าใจไหม
ทำกับฉันขนาดนี้ยังกล้าพูดว่าต่างคนต่างอยู่อีกเหรอ
ฉันไม่ทำอะไรเธอ
ก็เธอทำตัวเป็นมิจฉาชีพไง เธอตั้งใจให้ฉันรักกัสมากๆ ฉันจะได้เสียใจมากๆตอนที่รู้ว่าเขามีเมียแล้วอะ
นี่เธอพูดอะไรของเธอฉันไม่เข้าใจ
โอ๊ยไม่สวยได้โง่อีก จะบอกให้นะ เธอก็รู้อะว่ากัสเขาเจ้าชู้จีบผู้หญิงไปทั่ว แต่เธอไม่เคยห้าม ไม่เคยตาม ไม่เคยแสดงตัวว่าเป็นเมีย ไม่เคยบอกให้คนอื่นรู้เลยอะกัสเขาถึงได้มาหลอกฉันไง
ใครบังคับให้เธอเชื่อกัสฮะเธอต่างหากที่เลือกที่จะเชื่อเขาเองอะ
ก็เธอไม่บอกฉันไง เธอไม่เคยเตือนฉันสักนิดเลยอะ ถ้าเธอแสดงตัวหรือเธอบอกฉันอะฉันคงไม่ถลำลึกกับกัสขนาดนี้เป็นเพราะเธอทั้งนั้นเลย
ได้ยินความคิดตัวเองปะ รู้ตัวไหมว่าตัวเองเพี้ยนขนาดไหนอะฮะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเหนื่อย เหนื่อยที่ต้องมานั่งเถียงกับเธอแบบเนี้ยถ้าอยากจะเป็นบ้าไปบ้าข้างนอกไม่ใช่ที่นี่กลับไป
จะรีบไปไหนยังพูดไม่จบมึงจำใส่กระโหลกไว้เลยนะที่กูต้องเป็นแบบเนี้ยเป็นเพราะมึงคนเดียวไม่หัดดูแลผัวตัวเองผัวมึงอะถึงนอกใจมาเอากับกูไปเอากับผู้หญิงคนอื่นไง
เธอรู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าโดนหลอก ใช่ไหม เลิกไปดิ จะทนทำไม
กูไม่เลิกเว้ย กูเสียใจเพราะโดนหลอกขนาดไหนอะมึงต้องเจ็บกว่าเพราะมึงเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
บ้า
กูบ้าได้มากกว่านี้อีก
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือเหมือนคนละเลือนงองม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทา